4 ข้อที่จะทำให้ป้องกันตัวได้ดีขึ้น นั่นก็คือหลักการ 4D นะครับ ใน 4D ใน episode ที่แล้วเป็นภาคพิสดารนะครับ เราจะมาพูดถึง 4D จริง ๆ กันนะครับ เริ่มแรกที่ D ที่ 1 นั่นคือ deter deter คือการป้องปรามนะครับ การที่ทำให้เราไม่ตกเป็นเหยื่อง่ายๆ การที่ทำให้เราดูแล้วไม่ใช่ตัวอ่อนนะครับ ดูมีร่างกายแข็งแรง ดูแต่งตัวกระชับรัดกุม ดูแล้วไม่ได้คนที่โดนเขมือบง่ายๆ นั่นก็คือการป้องปรามนะครับ 2 ก็คือ detect นะครับ detect ก็คือการตรวจจับสิ่งแปลกปลอมนะครับ การที่เรามี situational awareness ในการหูไวตาไว ดูมีการตื่นตัวอยู่เสมอนะครับ มีความพร้อมในการตอบสนองเหตุการณ์อยู่เสมอนะครับ อันนั้นก็คือ D ที่ 2 D ที่ 3 นั่นก็คือ delay นะครับ มีวิธีการที่ทำให้ภัยนั้นมาหาเราช้าลงนะรู้จักวิธีการสร้างระยะ รู้จักวิธีการเข้าไปจัดการภัยให้เข้ามาถึงเรายากขึ้นนะครับ นั่นคือ delay หน่วงเวลาไว้นะครับ แล้วก็ D สุดท้ายนะครับ ก็คือ defense นั่นก็คือทักษะที่จะต้องใช้ในการป้องกันตัว ไม่ว่าจะเป็นมือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นอาวุธแบบอาวุธจริง ๆ หรืออาวุธแสวงเครื่อง นั่นก็คือ 4D 4D นี้สามารถปรับใช้ในรูปขององค์กรก็ได้ 4D นี้สามารถปรับใช้ในลักษณะของ Home Defense ก็ได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะใช้หลักการ 4D นี้ในการปกป้องบ้านให้ปลอดภัย มาครับ สมัครหลักสูตร Home Defense ได้เลย